เคยเป็นไหมครับ เวลาที่ลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านเราแล้วเสร็จแล้วก็ ชอบถามหาว่ารหัส Wi-Fi ของเราคืออะไร เดี๋ยวเราจะพาใช้ QR code ให้เขาสแกน แล้วก็ได้รหัส Wi-Fi Connect อัตโนมัติเลยด้วย Line OA สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับต้นจาก iton5 ครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนในการทำ QR code ให้ลูกค้าเนี่ยสแกน QR แล้วทำการล็อกอิน ในการใช้รหัส Wi-Fi ของทางร้านของเราได้เลยนะครับ โดยทำได้แม้กระทั่งว่าสแกน จากในเครื่อง หรือ ให้ไปติดตามสถานที่ที่แบบที่เรา mark เอาไว้นะ print QR code แล้วแปะตามที่ต่างๆ สแกนปุ๊บแล้ว connect ได้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับ ขั้นตอนในการที่จะทำนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อน ถ้าในกรณีที่เป็นแบบถ้าออฟไลน์เราคงรู้อยู่แล้วนะก็ print QR code แปะได้เลย แต่พอถ้าเราจะทำในมือถือที่เป็นเรื่องของใน Line OA เราบ้างล่ะ เหมือนคนเข้ามาที่ร้านเราแล้วนะ แล้วอยากจะได้ รหัส Wi-Fi ไปดูกันครับว่าจะทำยังไง ผมยกตัวอย่างให้ดูตัวอย่างนะครับ ในการพิมพ์ keyword ไปเลยว่า Wi-Fi นะครับ ก็จะถูก ส่งตอบกลับมาจาก ตัว Line OA ของเราที่เป็นบอทตอบกลับมาแล้วก็จะสร้าง QR code ที่เป็นไฟล์รูปภาพนี่ จากนั้นก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่นิดนึงนะในการทำงานว่ารหัส Wi-Fi ที่จะได้ใช้จาก QR code เนี่ยก็เพียงแค่เปิดกล้อง แล้วก็ทำการสแกนเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างในการที่สแกนแล้วล็อกอินให้ดูว่าล็อกอินได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด Wi-Fi ที่มีในเครื่องออกก่อนนะ จะได้เห็นว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะไปตัด Wi-Fi ก่อนปึ๊บนี่ เข้ามาที่ Wi-Fi ผมจะลบ Wi-Fi นี้ทิ้งลืมเครือข่ายไปเลย แล้วดูสังเกตนะครับว่ารหัสก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ รหัสของตัว Wi-Fi นะ ก็จะเห็นแล้วว่าไม่มี ตอนนี้ไม่มีนะ จากนั้นเราจะทำการสแกนตัวนี้แหละ เพียงแค่เอา QR code ตัวนี้ เราก็ทำการเซฟ QR code นี้เข้าไป จากนั้นครับเราก็เพียงแค่ไปเปิดกล้องแล้ว Scan QR code นี้ เดี๋ยวผมไปเปิดกล้องให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูนะปึ๊บ นี่ แล้วก็ทำการเปิดกล้องครับ แล้วก็สแกนเลย เห็นไหมฮะ พอเรา Scan QR code เสร็จปุ๊บ มันจะมี ถ้าเป็น iPhone นะครับ เราก็จะเห็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมตัว Wi-Fi อ่ะ อีกทีนะ นี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็คลิกเลย นี่ปึ้งไกลๆแล้วเราก็คลิกเข้าไปก็จะถามว่าเข้าร่วมเครือข่ายตัว Wi-Fi ถ้าเรากดเข้าไป ร่วมนะครับ จากนั้นนะครับก็ระบบก็จะทำการไป Connect เข้ากับ Setting Wi-Fi เดี๋ยวดูสักพักนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะง่ายต่อการทำงานโดยเพียงแค่เข้ามาแล้วสแกนเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูฝั่งของ Android กันบ้าง Android จะเป็นยังไงนะครับ นี่คือตอนนี้ในการเรียก Wi-Fi ขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราอยากจะใช้มือถือ Android ในการสแกน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิด Wi-Fi ก่อนเลิก Connect เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Setting แล้วก็ทำการ forgot ไปก่อน ลบเราจำเราไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะครับ เรา remove ไปก่อนเลย นี่แน่ เราก็จะไม่มีการ connect แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ตรงนี้ฟ้าบเราจะเห็นสัญลักษณ์ที่ ไม่มีนะครับ ไม่มี Wi-Fi connect อยู่นะ จากนั้นครับให้เรา นำ มือถือนี้นะครับ ที่เราเข้ามาที่ตั้งค่าของ Wi-Fi มันจะมีสัญลักษณ์ที่บอกว่าสแกนนะครับ เป็นรูปที่เป็นเปิด QR code นั่นเอง พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็สแกนเลย นี่แน่ พอเราสแกนเสร็จแล้วเท่านั้นเองครับ ก็จะเห็นนี่เลยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็น Connect เรียบร้อยแล้ว ง่ายสุดแสนจะง่ายครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการที่จะ มาทำกันครับว่าเราจะทำ QR code แบบนี้ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นและให้เพื่อนเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ใน PC หรือมือถือก็ได้นะ พิมพ์คำว่า ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะปึ๊บเข้ามานี่เลย แล้วพิมพ์คำว่า qifi.org เพียงเท่านี้ก็ search ขึ้นมาครับ พอ search แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่สิ เปิดหน้าเว็บขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ พอเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่า SSID เนี่ยก็คือชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ ดูที่เราเตอร์ว่าเราเซต ตัว Wi-Fi รหัสชื่อว่าอะไรนะครับ ตัวอย่างนี่ผมก็พิมพ์ไปแล้ว ด้วยชื่อ Wi-Fi นี้ ผมใช้เป็นแบบ 5G ผมก็พิมพ์ว่า 5G ให้ครบ จากนั้นครับด้านล่างก็จะเป็นรหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปเลย พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด generate เลย พอ generate ก็จะถูกสร้าง QR code ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถทำได้ใน 2 กรณีเลย กรณีแรกก็เป็นเซฟเป็นภาพนะครับ ลงเครื่องไว้ได้เลยนะ ในส่วนที่ 2 ก็คือเราสามารถปริ้นออกไปได้เลยครับ ถ้าเราใช้บน PC นะ ก็แค่เพียงคลิกปริ้นได้เลย เดี๋ยวตรงนี้เรา generate แล้ว export ถ้าบนมือถือนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยอย่างที่เห็นในภาพตรงนี้แหละ เมื่อเรารู้หลักการทำงานและเรารู้ได้ไฟล์ภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำการ set keyword เลยเหมือนที่ผมเห็นนะครับ ไอ้ที่ผมทำให้ดูนี่นะ ผมพิมพ์คำว่า Wi-Fi ก็จะดึงออกมาเลย เราก็สามารถที่จะเอาตัวไฟล์ภาพนะครับ ถ้าเราทำฝั่งตัวที่เป็น Manager เราก็เอารูปภาพของเราเนี่ยแหละ เพิ่ม attach เข้าไปในฝั่งที่เป็นรูปภาพแล้วเขียนโน้ตให้เขานิดนึงก็ได้ว่า เราจะเอาเครื่องมือตรงนี้เนี่ยมาทำยังไงนะครับ มาสแกนยังไงเวลามีคนเข้าร้าน หรือเราตั้งตัวที่เป็น ภาพของ QR code เนี่ยนะแปะที่โต๊ะร้านอาหารของเราได้เลย พอเขาอยากจะใช้เขาก็สแกนแล้วต่อ Connect ในร้านของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารอื่นๆ อีกมากมายตามธุรกิจที่เราต้องการอยากจะให้ลูกค้าเราใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับ คิดว่าตรงนี้เป็นเทคนิคที่ดีเทคนิคหนึ่งเลยสำหรับเพื่อนๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรายังมีเทคนิคอีกมากมายในการที่จะประยุกต์ใช้กับ Line OA ของเรากับธุรกิจของเรานะครับ ฝากติดตามช่อง iton5 ด้วย ดูจากเวลาแล้วก็ไม่ได้ยาวนานจนเกินไปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ